สวัสดีจ้า มาพบกับป้าแดงแล้วเนาะวันนี้เนาะเมื่อวานนี่บ้านป้าฝนตกแรงจ้ะวันนี้ป้าก็เลยจะพามานี่จ้ะเข้าป่าแต่ว่า ป้าก็ไม่ได้หวังว่าเออจะได้หนอโจดหรือว่าอะไรอย่างเดียวหรอกเนาะเพราะว่าฝนตกแรงแบบนี้อากาศมันอบอ้าวเนาะเผื่อมันจะมีพวกเห็ดปวกเห็ดอะไรในป่าเนี่ยมันจะมี เห็ดปวกเห็ดปวกแดงเห็ดอะไรอย่างเงี้ยป้ามาทุกปีทุกปีป้าเคยได้พวกเห็ดปวกเห็ดอะไรหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าวันเนี้ยที่ได้แน่ๆคือหนอโจดเนาะแต่ว่า อย่างอื่นที่อยากได้ได้ก็คือแบบอยากได้เห็ดอยากได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมไปจ้ะ ไปเข้าป่าแต่ว่าฝนตกแบบนี้เปียกแน่นอนแล้วก็ภาพมันก็จะเบลอๆหน่อยเด้อ ก็ <laughs> กล่องมันจะเปียกเนาะเปียกทั้งตัวเนี่ยจ้ะไปจ้ะ ไปเข้าป่ากันหาหนอโจดเนาะ ไม่ค่อยมีจ้ะ เงียบจ่อยเลย ให้ดูสภาพป่า นี่ แล้วป่าก็จะหมุนไปทางนี้จ้ะ หมุนไปเรื่อยๆเนาะ เงียบเงียบจ้ะไม่เห็นเลย ไป หมุนต่อจ้ะ ป่าหมุนเข้ามาอย่างไกลแล้วจ้ะ เพิ่งจะเห็นเนาะนี่น่ะ ไม่ค่อยมีเลยจ้ะ ขุด อันนี้ หน่อแรกเนาะ เนี่ยจ้ะ คนเลยมากู้กว่าจะไม่ได้โจร หน่อแรกของวันจ้ะ หมานเด้อจะเด้อวันนี้ โอ้ แข็งแท้ ปาติโท นี่ก็ยังยาวยาว อืม อืมอย่างไก่มือ อืม นี่ สามหนอน้อยๆนี่จ้ะเจอแต่ละหนอมันก็ไม่ใหญ่เนาะ มันก็จะไม่ค่อย โอ้ยมันก็จะน้อยหน่อยจ้ะ น้อยหน่อย น้อยจริงจ้ะ ต้นมันน้อยแล้วเนาะหน่อมันก็เลยน้อยจ้ะ บินอย่างสูงจ้ะ นี่ เอาไหมเอา หน่อนึง อู้ อันนั้น บินแล้วจ้ะ นี่ นี่ บินแล้วบินแล้ว ยาวยาวจ้ะ นี่นี่ โอ้ อย่างสูง ริบหลิ่ว นี่ นี่ โอ้ย แต่จะปลายจ้ะ โอ้มันเขาทาดอกจ้ะแบบนี้ เอานี่กันเนาะ นี่ อันนี้เอาไหม ลองหักดูนะหักโอ้ยหักไม่ได้จ้ะ ได้หน่อเดียวเนาะ จ้ะหน่อนี่ อืมใหญ่จ้ะ นี่ นี่ นี่นี่ นี่สีเขียวจ้ะ นี่แบบนี้เชิงคืนนะจ๊ะเนาะ เออได้แบบนี้ประวานเนาะ หน่อนี่จ้ะ โอ้ นี่ สองหน่อจ้ะตรงนี้ โอ้อันนี้ เน่าหรือเปล่า จ้ะ จ้ะ อันนี้เชิงจะเน่าแล้วเนาะเดี๋ยวเองไปตัดเอาก็ได้เนาะ มันงอกต่อยอดกันจ้ะ ว่าเขาหักไปแล้วเนาะมันก็งอกมาใหม่นี่ ก็ต่อยอดขึ้นมาใหม่นะ แบบนี้หักได้ก็เอาจ้ะ โอ้ยกว่าจะเห็นแต่ละหน่อเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยอุ้ยแข็งหรือเปล่า อืม จ้ะ สองสามหน่อจ้ะตรงนี้ หน่อเนาะ นี่เอา อืมข้างในจ้ะ นี่โอ้ย กล่องลงมัวแล้วจ้ะเพราะว่า มันเปียกเนาะ นี่หน่อแล้วจ้ะ นี่ จ้ะโอ้ย โอ้ หน่อใหญ่จ้ะ นี่จะเอาได้เนาะ หักดูเนาะ โอ้ยแล้วก็หลอกกินจ้ะ หลอกกินไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะนี่ ช่วยกินเอาจ้ะ หน่อนึงจ้ะนี่ เห็นไหมอืม แบบนี้โอ้ยหักซาใจดีจ้ะ หน่อแดงจ้า นี่โอ้ยอวบๆจ้ะ โอ้ฟังเสียงจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ อวบจ้ะใหญ่ดา หน่อนี่จะเป็นยังไงเนาะ โอ้ยแกนแกนจ้ะ น้อยๆแกนแกนสงสัยจะแข็งเนาะ แต่ก็เอาคือเก่าจ้ะหน่อนี่จ้ะ หน่อนี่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  แดงๆแบบนี้ หาอุปกรณ์จ้ะขุด นี่จ้ะโอ้ย อย่าบอกนะกระโหลกออกมากัด ยังยังจ้ะ ยังอยู่ยังอยู่ หายากเนาะต้องขุดจ้ะ นี่ โอ้ย สุดยังเนาะ จ้ะ ตัดไปจ้ะโอ้ยแข็งจ้ะ โอ้ยสงสัยต้องหัก นี่ อืม แต่แค่นี้ก็ยังดีจ้ะ นี่หน่อแดงแล้วจ้ะ แหมฉบุนมาตรงนี้เนาะตาเนาะ ยังได้มาหักโอ้ย นู่นนะจ้ะ มาอยากได้ อุ้ย นี่ ได้แล้วจ้ะ อ้วจ้ะ อ่อนเนาะแบบนี้เนาะ หน่อใหญ่จ้ะนี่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  อืมหน่อนี่ บู ยังใหญ่จ้ะ สองหน่อจ้ะเดิน นะ นี่ นี่หน่อยาวเนาะ อันนี้สั้นจ้ะ นี่ พาด ชิ้นใหญ่จ้ะของหน่อนี่เนาะ แล้วเขาหักมีแต่รอยหน่อใหญ่ๆเนาะ เองจะเอาหน่อเนี่ย ใหญ่เท่าไรแต่ว่ายาวจ้ะ โอ้ หักได้จะปลายจ้ะ โอ้ยหน่อนึงจ้ะหน่อแดงจ้ะเนาะเนี่ย โอ้ ใหญ่จ้ะ มือโกยเลยเนาะ ขานหาอุปกรณ์จ้ะ โอ้หักได้เนาะ อืม ต้องเอามีดตัดก็ได้ ดูจ้ะแดงได้จ้ะ เจอแล้วจ้ะหน่อแดงจ้ะ อือหือ เพิ่งออกมากว่า ฝนตกเมื่อวานนี่ งอกมาใหม่นี่จ้ะ ดูจ้ะ ต้องหาอุปกรณ์จ้ะแบบเนี้ย หักเลยไม่ได้เนาะเดี๋ยวไม่มัน มันจะไม่ได้เนื้อจ้ะ นี่หักสิ นี่ โอ้ ขาวจั๊วเลยจ้ะ จากต้นมันอยู่ไหนจ้ะนี่ ต้นมันอยู่นี่หรือเปล่านู่นหนอมันไปงอกอยู่นู่นจ้ะ ก็โคนต้นไม้ สองหน่อเนาะ นี่ นี่ เป็นไงล่ะ นี่นอนนั่นจ้ะโอ้ยวันนี้เชิงหมานอน ขาวๆว่าบวบเนาะ นี่ ดูเถอะ พาด นอนนี่จ้ะนางแทงมาไก่เนาะนี่ นี่ นอนแดงจ้ะ เห็นไหม เราจะขุดเอาเนาะ จ้ะ โอ้อวบจ้ะ หักจ้ะ อืม โอ้โห ขาวอวบจ้า หนอบินจ้ะ นี่หักได้ก็เอาหมดเนาะ เอาจ้ะ อืม ไม่คู่กันเนาะแต่อันนี้มันบินสูงแล้วจ้ะเอาไม่ได้แล้วเนาะ อันข้างในนู่นก็เน่าจ้ะสองหน่อจ้ะตรงไหน นี่หน่อนึงน้อยหน่อยโอ้โห แข็งจ้ะ หักได้นิดนึง นู่นหน่อนึง นี่นี่นะเอาหน่อนี่ นี่ หน่อยนิดนิดเนาะนี่หน่อนึงจ้า เดี๋ยว อืมตกคัน นี่ป่าเขาหยิกเขามานี่เนาะ ว่าแต่หน่อใหญ่ ที่ได้ได้เลยว่าหักแล้ว <laughs> ก็เอาไปกินแล้ว นี่ อุตส่าห์ขยึกจ้ะ ตายนี่จ้ะ ไม่ทันกระโหลกเนาะกระโหลกเขาไปกินแล้ว น่าเสียดายจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยไม่ค่อยใหญ่จ้ะ นี่สองหน่อหน่อยๆจ้ะ โอ้โหแข็งแข็งโอ้โหได้แต่ปลายอีกน้อยน้อยอ่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ โอ้ยคือเก่า <laughs> น้อยคือเก่าจ้ะ น้อยหนักก็เลย เหลือตาก็ จ้ะ น้อยจ้ะ โอ้ยังแข็ง โอ้ได้นิดนึงจ้ะ นี่ น้อยน้อยจ้ะ โอ้ น้อยจริงๆจ้ะ นี่น้อยของแท้จ้ะ แต่ก็เอาคือเก่าเนาะ อืม โอ้ยังแข็งจ้ะ แต่มันเลือกไม่ได้เนาะ หน่อใหญ่ก็ต้องเอาหมดจ้ะ จ้ะ น้อยๆเนาะ จ้ะ นี่จ้ะ นี่ ถึงยาวแล้ว จ้ะอืม โอ้ กระเด็นไปอย่างไกล ตรงนี้ โอ้ย หักไม่ได้ โอ้ นิดนึงจ้ะเดี๋ยวลองหักอันนี้จะได้ไหม โอ้ย นี่ก็ได้นิดนึง นิดนึง ข้างในข้างใน ตรงนี้ดิ ได้ไหม ได้เยอะ หนึ่งอันนี้ นี่เอออันนี้ได้เยอะ เอาได้ไอ้ได้จ้ะ ได้ไหมเดี๋ยวลองก่อนเด้อ อืมได้อยู่จ้ะ นอนน้อยๆจ้ะ นี่เอาได้ไหม ได้อยู่ จ้ะ นี่ สองหน่อจ้ะตรงนี้ อืม นิดหน่อเนาะ อืม นี่ สองหน่อจ้ะ เริ่มหายากแล้วจ้ะหายากจริงๆจ้ะวันนี้ นี่อันนี้ดอกใหญ่ๆจ้ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ต้องเข้ามาลึกดอกจ้ะ ก่อนึงที่ได้เป็นสิบสิบกว่าหน่อจ้ะเกือบยี่สิบหน่อเคยได้ก่อเดียวนะจ้ะ ตอนนี้มันปลายฤดูแล้วเนาะ หายากจ้ะ แล้วอย่างงี้ก็ดีเจนจ้ะ นี่ นี่อยู่ข้างในนิดหน่อยเนาะ เห็นไหม นี่ สองหน่อจ้ะตรงนี้ อือหือ นี่หน่อจ้ะทางแทงไปนู่น อย่างไกลจ้ะ โอ้ ได้ไหมได้ไหม โอ้ย ได้อยู่จ้ะแต่ว่าหักครึ่งเนาะ จ้ะ นี่ นี่ กำลังแทงจ้ะ กำลังแทงเนาะสองหน่อด้วยเนี่ย โอ้ยเอามือกวยก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ เข้าค่ะโอ้ ได้ซ้ำนี่จ้ะ อันนี้ล่ะ อืม โอ้โหขาวจั๊วเลยจ้ะ มาเจอเห็ดอันเนี้ย ชอบขึ้นกับโคนต้นไม้เนาะเนี่ย เห็นสีมันสวยดีถ่ายมาให้ดู มันไม่น่าจะกินได้แล้วเนาะไม่รู้ว่าเห็ดอะไร แต่ความจริงป่าเขามาลึกขนาดนี้ น่าจะเจอเห็ดปวกบึงสักปวกนึงสักหมู่นึง นี่ไม่เห็นเลยจ้ะดอกเดียวไม่เห็นเนาะ สงสัยมันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะงอกจ้ะ หาหนอโจโตดีกว่าเนาะจ้ะเนาะไป โอ้โห อืม นี่ ไม่รู้เห็ดอะไรจ้ะ นี่แหวกดูกันเนาะ เห็ดอะไร เอ๊ะ เห็ดอะไรจ้ะ เห็ดยางเห็ดอะไรป้าไม่เคยเห็นเนาะแบบนี้ ไม่น่าจะกินได้จ้ะ วางไว้ที่เก่า อ๋อจ้ะ อ๋อ นี่ นี่อ๋อเนาะไม่เห็นจ้ะ โอ้ ตาป้าเนาะ สายตาไม่ดีจ้ะ นี่ สองหน่อจ้ะ นี่ จ้า โอ้ย <laughs> ไม่ได้เรื่อง ได้แค่นี้จ้ะ โน่นนี่ที่ป้าจงไว้วะน่ะ กลับมาเอา นี่ หน่อใหญ่จ้ะ นี่โอ้โห หมดจ้ะหน่อใหญ่อีกแล้วจ้า นี่ นี่ สีเขียวจ้ะ นี่ โอ้อวบจ้ะ ก็นอน หน่อยๆเนาะ อันนี้ เอาไว้ ให้มันยาวจ้ะ นอนนี่เอาไว้ก่อนเนาะไว้ให้มันยาวจ้ะ คานจ้ะ นี่ อวบเนาะ นี่จ้ะ นี่ นอนมันเนาะ ตรงนี้อีกจ้ะ นี่หน่อยนิดๆเนาะ นี่หน่อนึง หน่อนึง นี่อีกจ้ะ อืม อันนี้น้อยๆนะ อ่ะหักได้ก็เอาเนาะ นี่นะ จ้ะ สองหน่อจ้ะ หน่อหน่อยก่อนเนาะ อุ้ยน้อยหน่อยจ้ะ อ่ะหน่อยคือกัน แต่ก็เอาคือเก่าเนาะหักแล้วเนาะจ้ะ กำลังจะออกจากป่าแล้วจ้ะมาฟุกเจอก่อนนี่เนาะ นี่ ทางเกือบถึงทางออกจ้ะ นี่ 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 ป่า หักให้ดู นี่ นี่หน่อยจ้ะ ไหนอ่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สามสี่หนอเนาะ จะถึงทางออกแล้วจ้ะ ไปเดี๋ยวออกเนาะ พี่น้อง กำลังจะกลับแล้วจ้ะนี่ มาเจอนี่จ้ะ โอ้ยที่ป้าตามหาเนาะนี่นะ เห็ดปวกจ้ะ เห็ดปวกแดงจ้ะ อืมจ้ะ ป้าเคยได้ตรงนี้เนาะป้ากำลังจะกลับแล้วป้าก็เลยสงสัยก็เลยเข้ามาดูเนาะ กลิ่นมันจะหอมจ้ะ นะรอยก็หลอกกัด มันจะจ้ะ มันงอกไปนู้นนะจ้ะ ไม่รู้มันจะเยอะไหมจ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยป้ากลัวจะเหยียบเนาะ ป้าไม่ค่อยตาไม่ค่อยดีจ้ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวป้าถ่ายดูใหม่เด้อเอาอย่างนี้เนาะ เก็บไปถ่ายไปดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าฝนก็มาฟ้าก็มืดจ้ะ ป้าโชคดีจริงๆเลยจ้ะ เนี่ย ฟุกเนาะ นี่จ้ะที่ป้าอยากอยากเจอเนาะ ป้ามาหาหนอโจดป้าก็หวังที่เจอเฮ็ดอันนี้แหละจ้ะ จ้ะมันถึงเดือนที่มันจะงอกแล้วเนาะ เพราะวันนี้เนาะป่ามันหอมหอมจ้ะ ไม่รู้มันจะงอกเจอไหมป้ายังไม่ได้เดินดูเลยเนาะ ป้ายังไม่ได้ดูรอบๆเลยจ้ะ ตาป้าก็มองไม่ค่อยเห็นจ้ะ ต้องไปใกล้ๆเนาะ ต้องรีบเก็บจ้ะ เดี๋ยวจะมีคนมาเห็น จ้ะ อากาศมันอบอ้าวเนาะแล้วก็นี่ ฝนมันก็ตกจ้ะ นี่นี่ก็ฝนมามืดตึ๊บเลยจ้ะ ป้าก็ต้องรีบเก็บเนาะเนี่ย จ้ะ ไปเก็บต่อเนาะ ตาป้าก็ไม่ค่อยดีจ้ะป้าก็ค่อยเดินกลัวจะเหยียบเนาะ นี่นะจ้ะ เห็นไหม ดอกนี้จ้ะ เจอแจ็คพอตเนาะ ถือมือนึงถือกล้องมาจ้ะเนาะมือนึง แทงจ้ะ นี่ นี่จ้ะ จ้ะ มันแน่นจ้ะ รากมันยาวยาวจ้ะ รากยาวจริงๆจ้ะ ถ้าดึงมันก็ขาดเนาะ แทงแบบนี้จ้ะ เห็นไหม อืม ดังปึ๊บเลย ขาดแล้วอะ อืมแตกด้วยโอ้ย ตายแล้วโอ้ยตาเนาะ โอ้ย เสียหายหมดแบบนี้โอ้ทั้งหักทั้งแตกจ้ะ มันไอ้เนี่ยไปเลยเนาะโอ้ยเสียดายจ้ะ เห็นไหม กำลังจะงอกจ้ะ มาตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหม เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ติดรากใหม่จ้ะ จ้ะนี่มันขาดจ้ะ จ้ะ อยู่ไหนอะ จ้ะ จ้ะ นี่นี่นี่กำลังโผล่เห็นไหม เจอแจ็คพอตอีกแล้วจ้า โอ้ยขาดจ้ะจะได้เนาะ โอ้ยมุมกล่องเนาะมุมกล่อง หายากจ้ะ นี่จ้ะ นี่ขาวจั๊วเลยจ้ะ นี่จ้ะ นู่นบ้าน นี่มาจ้ะ ตรงนี้จ้ะ คือมีไม่เยอะฮะ ปกติจะงอกเป็นหมู่ใหญ่จ้ะ เห็ดนี่เนาะมันจะงอกแบบ เยอะเลยจ้ะ โอ้ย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  แต่ว่าตรงนี้ป้าเคยได้แล้วเนาะ ปีนั้น จำไม่ได้เลยจ้ะ มันก็ไม่เยอะหรอกจ้ะโอ้ยดูรากมันเถอะ ยาวยาวจ้ะ บ้านป้าเรียกปวกแดงเนาะ เห็ดปวกแดงจ้ะ สีมันจะออก แดงๆอย่างเงี้ย ขาดอีกต่างหากก็ไม่เสียดาย จ้ะ คือ ไม่ถนัดแต่ไงอะไรเลยสักอย่างอ่ะ ไหนล่ะ มองไม่เห็นจ้ะ สองดอกจ้ะ โอ้ยขาดอีกแก โอ้ย ป้าไม่ใช่ ป้าไม่ เชี่ยวชาญด้วยไง อืม นั่นน่ะเนาะไม่เจอสักทีจ้ะ อืมนั่น นี่พุดออกมาเลยเนาะ นี่ เห็นไหม ดอกมันน้อยๆแต่ว่าตีนมันยาวๆจ้ะ นี่ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวหาก่อนเด้อจ้ะ หาหมูมันก่อนเด้อจักจะมีอีกไหมเดี๋ยวต้องมีดอกมันจ้ะ นี่ แกะ แกะ โอ้ยขาดอีกแล้วจ้ะ นี่ตรงนี้เนาะ ป้าพยายามไปเที่ยวหาหมูเนาะจ้ะรอบๆปวก ไม่มีเลยจ้ะงอกเท่านี้จ้ะ โอ้ยเนาะ เสียดายจ้ะ โอ้ยมันอาจจะงอกเยอะกว่านี้นะจ้ะเฮ็ดไอ้นี่น่ะ ความจริงอะ เฮ็ดอันเนี้ยมันจะงอกเป็นฝูงเลยจ้ะ หรือว่ามันยังงอกไม่หมดเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวตอนเช้าป้าจะมาดูแต่เช้าใหม่เนาะ เสียดายจ้ะ ได้แค่นี้แหละ นี่จ้ะ แต่ว่าปีนั้นป้าเขาได้ปวกนี่มีเยอะดอกจ้ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าจะได้เยอะกว่านี้นะปีนั้น นี่จ้ะ นี่ เนาะ โอ้ยอุตส่าห์ดีใจจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดปวกแดงเนาะบ้านป้าเรียกเห็ดปวกแดงจ้ะ เนี่ยจ้ะที่ป้ามาหาหน่อโจดบ่อยๆจ้ะป้าก็อยากได้เห็ดพวกนี้ได้เนาะ เนี่ยจ้ะ ได้แค่นี้เนาะ ได้แกงพอได้สักถ้วยเนี่ยเนาะจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าป้าจะมาดูแต่เช้าใหม่จ้ะ ไปออกจากป่ามาแล้วจ้ามาอวดผลงานเนาะนี่ เต็มย่ามจ้ะหน่อโจดเนาะ แล้วก็แถมได้เฮ็ดอีกสักเวลานึงเนาะ จ้ะ แค่นี้ก็พอใจแล้วจ้ะ มีความสุขจากกลับบ้านกันได้แล้วจ้าฝนมาแล้วกลับบ้านจ้า